โอ้ถ้าว่าเฮาคิดเรื่องง่ายนี่ทั้งใดมาทั้งใดไปก็ดีเบิดหั้นแหละเนาะแต่ว่ามันโดดมันข้างในกับกระคาคังอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ อ่ามันโดด อ่าขมังอยู่เนาะนั่นสิว่ากันอ่าผู้เนาะทางน้องอุบุญกะ
<laughs>
ใช่ลูกเบิ่งฮะ
กินบ่ได้ให้
เอ
<laughs> กินนม
อ อ่าเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวลุงจิ อ่าซื้อนมมาให้เด้อ เอา ตัดภาพมา อ่าอีกมุมนี่บัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าคำมืดดีรอเลยนี่พี่น้องเนาะหากกมาแต่บ้านอะไรน้อยเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าจบอย่างนี้แล้วก็จังสิเข้าถ้ำเข้าฮู้คือกันและทาง พ่อ น้องเปลล์กับพี่น้องเนาะ อ่าเอาสบายดีเลยพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเรื่องราวสิเป็นมาจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าได้คำตอบมา อ่าจะมาบอกมากล่าวทางนี้แน่เนาะแต่ว่าทาง พ่อ น้องเปลล์นี่พังเหตุพังผลมานี่ก็ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเว้าไปทางล่ามนี่เพิ่นก็เอาเว้าตามเหตุตามผลทางล่ามไปอีกทางนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเว้าไปทาง อ่าน้องน้องแก๊สนี่ก็คือกับน้องเอสนี่ก็ อ่าตามหลักนี่ก็คือน้องเอส เราก็คือเมื่อเมื่ออาณาเมื่อขอมาแล้วพี่น้อยขออ่อนยอมแล้วก็อยาก ให้มาอยู่น้ำ คือทางพ่อกับแม่เรานี่ก็เมื่อหมดแล้วเนาะ อ่าแต่ว่าทางนั้นนี่ยังบ่มาอยู่พี่น้องอยากเอาเฒ่าแก่ในโฮมเมื่อ แต่ว่าทางลามนี่มันบ่เมื่อหิดคองเขาเจ้าบ่คือกัน อ่าก็เลยว่าถ้านั่นก็มีแต่ว่ามาคุยกันอยู่เฮือนหลังนี้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ หลังที่ปลูกใหม่นี่แหละ เนาะพี่น้องถ้าสิเว้าในเหตุก็ อ่าว่าไผผิดไผถูก ก็ มันก็บ่ มันเป็นเรื่องที่บ่ค่อยรุนแรงปานใดพี่น้องเนาะ ถ้าสิว่าก็เรื่องน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ อ่า เอาเนาะมาอัปเดตช่วงค่อยค่ำลงแรงเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสวัสดี
อ่าอยากเดือมตาในเรื่องเฮาใต้โคมได้
โดย
เออมันมันมันบ่เดือมก็บ่เห็นเนาะ
โดย
อืมเอานี่แหละพี่น้องเนาะ หากมาแต่พุ่นแล้วเฮากินอีกกะ
โดย
เอาพอเอานี่ไม่แน่ อ่าถามทั้งเจ้านี่แหละผู้เป็นพ่อนี่แหละ
โดย
อืมคือว่าอัน เป็นนี่ไดจ้ะเนาะทางนี้นี่ ทางลูกเต้านี่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ถาม
โดย
จะให้ลูกเต้านี่กลับคืนมาคือเก่าอยู่บ่
โดย ให้กลับมันเลย
ฮะ
เอ็ดก็มาไปเอาแล้วสองเทื่อ แล้วครับบ่บ่ยอมกลับพออีกไปก็แม่นี่ได้ไป แล้วก็มันบ่ยอมกลับเขาว่า
ไปเมื่อวานนี่บ่
ชื่นนี้
มื้อซืนพอไป
ไปเมื่อซืนนี่เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็พอไปอีก
มื้อนี้ก็พอไปอีก
อ๋
ไปบ้านนำเฒ่าแก่มันแหละเขาเว้า
อ อัน
ปังมื่น พังเบิ่งมื่นมื้อนี่แหละเขาว่า
อันน่ะมื้อ
ทางเฒ่าแก่ว่าทางมื้อมือ
นี่เขาว่า
อ๋ออันน่ะมื้อมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่บ่สิไป หรือ
บ่ เฒ่าแก่ว่าพังมื้ออื่นมื้อฮื้อว่าสิไป หาอยู่พี่เฒ่าแก่ทางอะไรน้อย
จังนั้นได้เขาเขา ยังบ่ทันตกลงเขาว่า
เขายังบ่ตัดตกลงตกลง
อ๋อ
ตอนนั้น พอไปมื้อนี้เนี่ย
แต่ว่าอันทางอันเจ้าน่ะไปทาง หาเฒ่าแก่ในโฮมอยู่บ้านอะไรน้อยเนาะ
โดย
ไปปรึกษานำเขาเจ้าแล้วว่าอันเรื่องตัวนี้เนี่ยเนาะ
โดย
เอ่อบัดนี้เพิ่นว่ามื้อใดน่ะ
เบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อเรายังบ่ปรึกษาพ่อพ่อเฒ่าเลย
ยังบ่ฮู้เขาว่ายังมืดๆนั่นแหละ ยังเขาปรึกษาเขาว่า
อ๋อยังบ่ทันได้คุยกับทางนั้นอยู่เนาะ
โดย
โดย
อ๋อ
พ่อก็ไปมื้อนี้นี่ไปเว้านำเฒ่าแก่มื้อนี้พอไป
แม่นนั่นแหละพี่น้อง
โดย
พอไปก็ยังให้คือกันนั่นแล้วพอไปหาเฒ่าแก่ในโฮม
อืม
มื้อนั้นเขามารับอยู่นี่ได้มารับรับอยู่เฮือนนี่ ลูกไผเขามาเอาอยู่นี่โลด
คันน้องไปส่ง
แม่น
ถือความเพิ่นแต่เพิ่นมาเอาอยู่เฮือน นั่นมันจังผิด
มันก็โอ้ยเนาะ อ่าบ่เสียงไปถามมาแล้วกินี่ทางเมียเจ้าเนี่ยเราบ่ยอมมา
โดย
อ่าแต่บ่เสียงก็บอกแล้วว่า อ่าสิจบเรื่องราวจั่งใดแต่ว่าเรื่องที่สร้างบ้านเรือนชานนี่ก็จังจังว่ากันรอให้จบก่อน
โดย
แต่ว่าเราบ่อยากให้จบหรอกอยากจบให้มาด้วยดีหั้นแหละ อ่าคุยนำกันก่อน ตอนที่แรกว่ามื้ออื่นนะว่าสิพาเจ้าไป แต่ว่าน้องแก๊สเราบอกว่าถ้ามาแต่ทางน้องเอสน่ะบ่มาก็ได้บ่มีประโยชน์หยังเราเว้าแบบซี้
โดยขณะน้องก็บ่มา บ่ไป
เอานั่นแหละ ถ้าจะมาน่ะก็ต้องมากับผู้หลักผู้ใหญ่ให้
ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็บ่ไป
ให้ต้องเว้าเลยเพิ่นว่า
บ่เราตอนนั้น พ่อแม่น้องไปรับแล้วเราบ่มาบ่เมื่อ
อืม
มื้อนั้นพอพ่อก็ไป
พอไปนบพ่อเฒ่าข้างในก็เรายังยังบ่ว่าบ่อยากเมื่อ
ว่ายอมผิดแล้ว ผิดลูกกับผิดเฮานี่แหละว่ายอมผิดแล้วมื้อสำรวจก็กายอยู่เฮือนก่อนจัง ให้เฒ่าแก่สำรวจเขาว่าในนั้นพอพอไปมันพอเบา
โอ้ คือเจ้าไปอ่อนยอมเพิ่นแล้วเนาะ
โดยแต่เขา ไม่ได้ยอมก็บ่บ่ยอมมาพี่
ยังบ่ยอมให้ลูกมาอยู่เนาะ
ยาว โดย
นั่นน่ะพี่น้องพอมาฟังทางนี้ก็อีกนิดนึงบัดนี้รถ
พอบ่ความจริงแบบนั้นเนี่ยพอเบาพอไปมื้อนั้น
ตั้ง
มื้อนี้พอ
ไปก็ไปยอมบ่นี้
เฮาก็ผิดแล้วเฮาอ่อนยอมเลยเนาะ
โดย
โดยก็ยอมผิดแล้ว
อ่า อ่อนยอมแล้วก็คือว่าเบิดแล้วเนาะ
โดย
โดย
ไป
มีแต่
พ่อแม่น้องไปหาแล้วก็ยังเราบ่ยอมสิให้ไปในใดอีกรอบช่องก็ รอบสามรอบสี่ก็บ่มีน้ำมันอีกแล้ว
ไปคือเก่านั่นลูกเอ้ย
ไปก็คือเก่านั่นแล้ว
มื้อนี้พอไปหาเฒ่าแก่มื้อนี้
เราแบบ
พอไปมื้อนี้ไปหาเฒ่าแก่แล้ว
อืม เพราะว่าทางน้องแก๊สนั่นเมียเจ้านั่นเราบ่ค่อยเว้า อ้ายถามนะ
โดย
เราบ่ค่อยเว้า มันโดดยากแน่ เพราะว่าถามด้วยเหตุด้วยผลนี่อ้ายก็เว้าที่สุดที่จะเว้าได้แล้ว
โดย
คือว่าเป็นจั่งใดคือบ่อยากเมือ คือว่าผัวลูกก็คือคิดฮอดอยู่
แล้วว่าแนวใด
คันว่าเมือก็ ย้านเป็นคือเก่าเราอะ
บ่
สำรวจก่อน
สำรวจก่อนนะนะ
อันเฒ่าแก่
ให้เฒ่าแก่ยังมีเฒ่าแก่ดิ
อืม
ยังมีในบ้าน มันสิเป็นแนวใด
นั่นแหละบ่เชียงบ่เชียงก็เลยว่าอัน นี่แหละพี่น้อย ถ้าว่าย่านมันคือเก่าก็ มีแต่ว่าเฮาเอาเฒ่าแก่ในโฮมสองก้ำสองฝ่ายมาเว้ากับปรึกษาอบรมกับสั่งสอนเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
โดย
มันก็มีแค่นั้น
โดยแต่ถ้าแม่เฒ่าบ่บ่ยอมให้เฒ่าแก่ทางนั้นออกมาพี่
โดย
นะคันแม่เฒ่าว่าอนุญาตเฒ่าแก่ทางนั้นมาพี่ จบเรื่อง
แต่บัดทางนั้นบัดว่าฮีตคองทางนั้นทางนี้ต้องเมื่อพังพี่บัดนี้มันหลด
บ่คันน้องคันน้องไปส่งน้องเกตนั่นถูกอยู่ทางแบบลาพอลามแล้วพอลามก็ยังให้เราเมื่อก็ได้ทางนี้บ่เนาะทางนี้ไปหารถ
อ๋อ
แบบ บ่ได้พังความพอลาม พอลามมาอยู่ก่อนสมุกดกาก่อนผิดหรือถูกอันนั้นถูกเอ็ดนะ
เออๆ
เอ็ดยอมผิดแล้วว่ะ บ่อยู่แล้วว่ะบ่อยู่อยากเมื่อเมื่อก็เมื่อแล้วว่ะเป็นได
แต่ว่ามื้อที่ว่าเราเมื่อนั่นก็ทางพ่อรามก็อยู่นำกันบ่
เราไปหาพ่อลามดิพ่อลามกับแม่ลามก็บ่ให้เราเมื่อแล้วก็อยากเมื่อแล้วว่าเฮ็ดอะไรก็อยากเมื่อเฮ็ดอะไรก็เมื่อพ่อลามว่าอยากเมื่อก็เมื่อตามเจ้าข่อยบ่ออกแล้วว่าเฮ็ดความข่อยบ่ได้ออกกับเจ้าแล้วว่า
อ๋อ
เห็นไหม
เว้าในมื้อนั้นนะ
ว่าแหละ
ว่า
ก็ตอนเอากันก็พ่อลามก็ว่าเลยคันเอ็ดเฮ็ดผิดหยังก็เจ้าต้องไปหาข่อยต้องฟังความข่อย
เออๆๆ
นั่นนั่นแต่เราบ่ฟังตอนเอากันก็ ผู้ใหญ่ทางนั้นก็ คิดเห็นดีหมดว่าคันผิดกันยังต้องอยู่เฮือนพ่อลาม พ่อลามจังมาเว้าอยู่พี่
สำรวจกดกาก่อนอย่างนั้น
แต่เราบ่ฟังความพ่อลามพ่อลามก็เลยบ่ออก
อืม
ผิดยังก็สำรวจกวดกาอยู่พี่ก่อนแต่เราเมื่อยบอกแล้วน้องเอ็ดบ่ฟังจังเมื่อได้
อือๆๆ
นั่น แต่เรา พอไปนบแล้วเราบ่อยากเมื่อนะ
โธ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมมันก็สุดแล้วเนาะเมื่อขออ่าทาง ดองทางนี้ก็เมื่อขออ่อนยอมเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
โดย ยอมผิดแน่ว่ะ
ยอมผิดเพราะ
เฮารู้ว่าเฮาผิดแล้วเฮาก็ยอมเนาะ
โดยยอมผิด
แต่ว่าถ้าให้ทางผู้ใหญ่ เมื่อเว้าอยู่พุ่นนี่บ่เมื่อบ่ไล่บ่
บ่ได้
ก็บ่ไป
บ่ไป
มันกายแล้ว
มันกลายแบบกลายแบบเหยียบยำหน้าเพิ่นนะเพิ่นว่าแบบเหยียบแท็กซี่เพิ่นอยากให้เพิ่นมาไปพุ่นเพิ่นบ่ไป
คล้ายๆคือว่ามื้อที่เมื่อน่ะน้องแก๊สน่ะปรึกษาเพิ่นเนาะ
ปรึกษาแต่เพิ่นบ่ให้เมื่อ
แต่ปรึกษาน่ะทางอันทางด้ามน่ะให้บ่ให้น้องแก๊สนั่นเมื่อเนาะแต่ว่าเราเอาง่ายซะคือฝ่าฝืน
โดย โดย
บัดนี้มันกลายเป็นแบบว่า เพิ่นบอกแล้วน่ะบ่บ่ฟังแหละเพิ่นก็เลยบ่หัวซา
โดย โดย
ประมาณนี้บ่
โดย
อ๋อ มันเรื่องมันก็ อย่างนี้แหละซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเมื่อแต่ทางพ่อกับแม่แล้วก็เจ้าจังซี่นี่เมื่อก็คือเก่าบ่
บ่แบบพ่อก็ บ่ไปแล้วเพิ่นว่าเมื่อยแล้ว นบคอคอเท้าเพิ่นว่าเมื่อยขอขอโทษขออภัยแล้วก็เพิ่นบ่ขอโทษขออภัยยันไปเอาเราบ่เมื่อยอีก
อืม
หกมือมื้อนี้แหละ
เออๆๆ
น้องไปช่องเทื่อพ่อไปก็ช่องเทื่อแล้ว
พอไปหาเฒ่าแก่มื้อนี้
มื้อนี้พ่อไปหาเฒ่าแก่
เขาว่า
แต่พัง
อืม
เบิ่งก่อนนะว่า
เฒ่าแก่เว้ามื้ออื่นนั่นละ
ฟังเบิ่งติดตามเบิ่งทั้งทั้งเฒ่าแก่เบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ
แต่คันเรามากับพี่ก็เรียบร้อยนะ
ได้ๆ
อื
มันสิไปด้วยดี
ม อืมๆ โอ้ถ้าว่าเราคิดเรื่องง่ายนี่ทางใดมาทางใดไปก็ดีเบิดหั้นแหละเนาะ
โดย
แต่ว่ามันโดดมันข้างในก็กะลาคาคังอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ อ่ามันโดด อ่าขมังอยู่เนาะมันสิเว้ากัน อืมพี่น้องเอ้ย ถามกับเราเราก็กินฮอดอยู่ผัวก็แต่ว่ามานั่น เอ่อมาก็ย้านเป็นคือเก่าแต่บ่เชียงบ่เชียงก็ได้แนะนำว่า
พ่อ ตำรวจ
เอ่อแต่ว่าเรื่องเก่าอั่นอย่าย้ำเป็นคือเก่ากับมาก็ต้องคุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสั่งสอน
โดย
มันก็แค่นั้นเห็นทางน้องเอ็ดแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนนิสัยไหม อันใดที่ อ่ากล่าวถึงพาดพิงทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอขมาลาโทษต่อไปนี่ก็จะบ่ให้เฮ็ดแบบนี้
โดย โดยน้องก็อยากให้น้องเกดเปลี่ยนแปลงคือกัน
เอออันนั้นต้องคุยกันหยังวะ
โดยแต่เราแบบ ผู้ใหญ่ทางนั้นบ่ไปก็ได้อยากให้น้องเกดกับแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่ามาเว้าอยู่ที่ทางเฒ่าแก่เบื้องนี้ ในบ้านทางนี้
อืมๆ
ก็จบ นะ
แม่นนั่นแหละ มันมันมัน
คันแบบพ่อเฒ่าบ่อยากห้ามอันนั้นอันนั้นเฒ่าแก่ในโฮมทางนั้นไปพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับ น้องเกด มาพี่ก็จบเลย มันไปด้วยดี
คันว่าเมื่อบัดมันบัดบ่บ่ได้บัดนี้เนาะ
เอ้ย บ่แม่นบ่ได้พ่อเฒ่าบ่ได้อนุญาตไป ทางน้องก็ ยอมรับแล้วไปแล้วนั่นพอไปหมดช่องเทื่อแล้วไปหาเพิ่นแต่เพิ่น บ่ยอมเดี๋ยวนี้พ่อก็เมื่อยแล้วพ่อก็ บ่อยากไปแล้วเมื่อยแล้ว
มันเรื่อยเลยเนาะว่าแน่
โดย
เฮ้ยเนาะ
ไปยอมพุ่นคือเก่านั่นแหละ
ไปยอมยอมก็คือเก่านะมีแต่นบเพิ่นนั่นแหละแต่เพิ่นบ่อยาก มาส่งลูกเราอะ
อืม
ว่ายอมผิดอันแหละว่า ผิดลูกผิดเฮานี่แหละนี่แหละอยู่นำกันต้องผิดนั่นแหละ
เพราะว่าผิด ผิดน้องนี่ก็ผิดพ่อนั่นแหละล่ะว่า นั่นนั้น
เฝ้าแล้วทางนั้นก็ต้องเปิดโอกาสให้บัดนี้เนาะ
โดย
อ่ารอทางนั้นเปิดโอกาสให้ถ้าว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองก็แม่นกลับมาคืนสู่นำกันอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
มาพูดมาคุยกันอันใดมันบ่ดีบ่งาม อ่าอบรมใหม่สั่งสอนเนาะอันใดที่เคยพากพิงมาก็บ่ให้เว้า
โดย
ปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่ทั้งผัวทั้งเมีย
โดยถึกแล้วบ่
อืมมันต้องแบบนั้นเนาะ
โดย
แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทางนั้นบัดบ่ยอมเปิดโอกาสยังบ่มาจักเทื่ออยู่
โดย อยากให้ผู้เดียวน้องเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นบ่ไปบ่ได้เนาะ
โดย
อยากให้แต่ น้องนี่เปลี่ยนแปลงแต่เมียบ่เปลี่ยนแปลงก็มันสิเป็นไปได้ดีบ่นั่นน่ะ แต่อยากให้เปลี่ยนแปลง ไป นำกันหมด
อืม
อย่างนั้นน้องคิดในใจแต่น้องเกดให้น้องเปลี่ยนผู้เดียวมันก็เป็นไปบ่ได้
นั่นแหละเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าผู้เนาะทางน้องอุ้มบุญกะ
<laughs>
ใช่ลูกเบิ่งฮะ
กินบ่ได้ให้
เ
บ่ได้ให้เลย
<laughs> กินนม
ออ อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวลุงสิ อ่าซื้อนมมาให้เด้อ
โดย
อ่ามันมีทางอันแม่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันครับ
บ่ได้ให้กินนม
อันนมอันนั่นบ่เล็กตัวเย็นบ่
โดยนมกล่องสีเขียว
อืม นมสีเขียวสีนั่นน่ะเนาะ
โดยนมผู้โดยเชียงซื้อ
อ่าๆเด็กตัวเย็น
นมนั่นก็ยัง น้อยเดียวนมผู้ทีมงานชื่อมาให้นั่นแหละ
เออ
แต่ตอนนั้นแต่ยังน้อยเดียวยังกล่องหนึงผู้น้อยๆนะ
อืมๆๆอ่านั่นแหละเนาะก็ อุ้มบุญเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละเนาะ
เออ บุญเลย
สิเด้อนี่พ่อแม่ผิดกันนี่ลูกเต้านี่บ่ได้ฮู้หยังได้นี่
โดย
ผู้น้อยๆบ่ฮู้หยังเรื่องราวหยังเลยเด้อนี่ บัดใหญ่มาบ่แล้วยังว่าพ่อแม่เคยผิดเถียงกันหลายเทื่อแล้วจังฮู้
โดย
เด็กน้อยบ่ได้ฮู้หยังได
โดย
มีแต่กินแล้วก็นอน
อืม
นั่นก็โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่นี่เรา
อืม
ข่าวเปล่าจะ
อ่าแต่ว่าทางอันทางทางนี้นี่ทางพ่อกับแม่ก็คือยินยอมเบิดแล้วก็ อ่า ให้อภัยคือกันเนาะทางลูกไผ่เนาะ
โดยโดย
เพราะว่าทางลูกไผ่ก็เคยพากพิงคือกันเป็นบ่
โดย
แต่พ่อก็อยากเล่าเรื่องไปอยากให้เป็นครอบครัว
พอหูจักหมด <laughs> แนวเว้าในปากพอหูจักแล้วพอบ่อยากปากอยากให้เป็นครอบครัว
พ่อรู้จักแต่พ่อบ่อยากเว้าอยากให้เป็นครอบครัว
คันสิเว้าก็ผู้
พอหูจักอยู่ มันหลายโพด
ผู้อยู่ใกล้หั้นน่ะเนาะ
โดย
โดย
ผู้อยู่ใกล้เนี่ยฮู้เบิดเนาะนิสัย
โดยแต่
ได้หู
ใจคอ
โดยแต่พ่อบ่อยากเว้าเพราะว่าอยากให้
หูจักหมดเนี่ยนิสัยพอบ่เว้า
น้องกับน้องเกดน่ะเป็นครอบครัว
แม่น
ให้ลูกเป็นครอบครัวพอบ่เว้า
เพราะว่าหนึ่งมาเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือเราอยากให้ลูกเต้าในดีกันนั่นแหละเนาะ
โดยเฮาเป็นพ่อเด้ บ่บ่เว้าเฮาเป็นพ่อ
แต่พ่อก็ยอมผิดอีเด้พ่อไป
แนวใดก็แล้วแต่ ยอมผิดแล้ว
นบพ่อเฒ่าอีกก็พ่อเฒ่าก็บ่ให้น้องเกดเมื่อ
แล้วผิดให้ตาเข้าแหล้ว <laughs> พ่อก็ผิดคือกันให้ตาเข้าแหล้ว
เออ
พ่อแม่ไปนบทางพ่อเฒ่าแล้วขอโอกาสเพิ่นก็บ่ให้
ไปแล้ว ยอมผิดว่า
จักเฮ็ดได้ละไปนำ
สำรวจ มาสำรวจกฎกาอยู่เฮือนก่อนเฮาก็ผิดคือกันเอ็ดก็ผิดคือกันนะว่าผิดหมดนั่นแหละ
เออ ผิดมาจั่งใดจั่งมากวดกาอยู่เฮือนก็จั่งอบรมกันใหม่เนาะ
โดยโดยแต่เขาบ่ยอมก็ว่ามาสำรวจอยู่พุ่นเขาบ่ไปว่า พอลามบ่ไปอยู่พุ่นเขาบ่ได้ออกเด้อว่า
ทางพ่อก็อยากไปอยู่แต่ทางพ่อรามกับเฒ่าแก่ในโฮมเนี่ยคันว่าช่องพ่อลูกนี่มันสิได้บ่บ่เสียง ก็ตอนไปเอาเพิ่นก็ยังมีเฒ่าแก่มีในบ้าน ว่าไปน้องกับพ่อแม่เนี่ยมันสิเป็นไปบ่ได้
แต่ว่าตามถ้าคือผู้เสียง เราอันน่ะฮู้มานี่คือต้องมีเฒ่าแก่ในบ้าน
โดย
ต้องมีล่าม
โดย
เพราะว่าหยังเวลาเป็นหันเป็นนี่มานี่เฮาเฮาก็ต้องเอาเพิ่นอยู่แล้ว
มันสิยาก
แต่
โดย
โดย
ว่าถ้าเฮาเฮ็ดข้ามหน้าข้ามตาเพิ่นนี่ก็ถ้าเฮาเป็นหยังนักมานี่เฮาไปหาเพิ่นนี่เพิ่นว่าเฮาได้เดะ
โดยนี่ก็คือกันว่า ข้ามเพิ่นแล้วเด้ ข้ามหน้าตาเพิ่นน่ะบ่บ่ได้นับถือเพิ่น
อือๆ
เพิ่นก็สิหายแล้วเพิ่นว่าเราเป็นพ่อรามว่าทุกข์ยากว่า เฮ็ดความให้ก็ไปข้ามตาข้ามหน้าเราเราก็บ่ได้ออก
อืม เอาเอาละเนาะจักบ่ฮู้ว่าสาเหตุนี่สิ แบบใดพี่น้องเนาะคือบ่เสียงนี่ถามถามเบิดได้ถามทางนั้นเฮ็ดทางนั้นกะ ถามแล้วก็มาเล่าให้นี้ทางนี้ฟังนำหั้นแหละพี่น้องสิว่าจังไดเนาะเฮาก็บ่มีแนวเว้า ถามเราก็ว่าทางพ่อกับแม่ อยากให้ลูกกลับคืนดีคือกันบ่
โดยโดย
เราก็อยากให้ดีคืนกัน
<laughs>
ยังอยากให้ดี ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้าน่ะ
โดย
แต่ว่า เป็นหยังคืออันบ่ให้ลูกเมือ
โดย
ถามเป็นหยังคือบ่อยากให้ลูกเมือเราบอกว่า
ยอมบ่ <laughs> ปีนไปปีนมา <laughs> โดย
บ่เมือ มันกลายเป็นว่า คือบ่เสียงในตอนนั้นมันก็อู้พี่น้องเอ้ย
อยากให้เมื่อคือแบบลุงเฮิมมาน่ะอยากให้เมื่อ
อ่า เออ
มันปิ้นกลัวมีบ่ให้เมื่ออีกแล้ว
<laughs> ปีนไปปีนมาบ่ได้แบบนั้นนะ
มัน มันคลาคาคังอยู่นะตอนนี้นะ
คือแบบลุงเฮิมว่าน่ะ อยากให้เมื่อแบบนั้นว่าลุงเฮิมว่าพาเมื่อบ่ให้เมื่อ
อ่าตอนนี้นะทางถ้าสิไล่ไปทางพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเจ้านี่ เรานั่นเราว่าเจ้าน่ะเว้าแต่ในคลิปเนี่ยมีแต่ว่าขอโทษขออภัยแต่ในคลิปแต่ว่าในตัวจริงนี่เจ้ายังบ่ทันได้ไปหาเรา
ไปหาแล้ว
แต่ว่ายังบ่ทันได้ขอโทษแม่นบ่
บ่เชื่อ ขอโทษแล้วบ่เชื่อถามลุงเฮิมนั่น
อื
ลุงเฮิมเป็น
ม
พยานให้
เราเว้าในคลิปบ่ใช่นี่ว่า ยังบ่ทันมีแต่เว้าในคลิปว่า ขอขมาลาโทษแต่ว่าบ่เคยมาตัวจริงแบบนี้
มาแล้วแต่
ต้องไปตัวจริงหั้นนะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเที่ยงก่อน ถ้าบ่เชื่อให้ ทีมงานถามลุงเฮิมจังเข้าใจ น้องไปนั่นน้องว่าลุงเฮิมว่าก่อนเด้อนี่เอ็ดมาเอาลูกเมียเพิ่นแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เที่ยงก่อนเที่ยงกันน้องบ่ได้ตอบแต่พ่อเฒ่าว่าอยากตีน้องว่าอยากตีก็ตีน้องบ่ได้ผิดหยัง
อืม
กันลุงเฮิมว่าเราจะเอาลูกเมียเรากลับคืนมาแต่พอเฒ่าแม่เฒ่าเที่ยงก่อนน้องก็บ่ทันเว้าเลย
อ
ตอนนั้น
ืม
มีแต่เราอยากตี เราว่าอยากให้ป้าเราว่า ทางลุงเฮิมลุงเฮิมก็ เฉยๆแต่ลุงเฮิมว่าบ่อยากเข้าไปหาแล้ว ลุงเฮิมเข้าใจเบิด บ่เชื่อก็ให้ทีมงานถามลุงเฮิมอีกว่าอย่าน้องตัวนะนะ
เนาะ ว่าจังใดพี่น้องเนาะอันนี้ก็ อ่าเรื่องในสร้างบ้านสร้างเรือนซ่านนี่ก็เนาะทาง อ่าพ่อน้องแก๊สนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าคือผู้เชียงย้ำบอกนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ให้เขาอกเข้าใจนำกัน
โดย
ทางบ้านเรือนซ่านนี่เพราะว่ามันอยู่เรื่องบ้านเรือนซ่านนี่มันมางบนี่มาก่อนแล้วแต่ผู้เชียงยุตินี่มันก็ช่วงสิยากพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามันยังอีกบ่ขั้นตอนหนึงเขาสร้างแล้วแล้วก็จัง อ่าพูดคุยนำกันเนาะ มีแต่ว่าหาและอันน่ะ รอทางเฒ่าแก่ในโฮมทางบ้านอะไรน้อยเนาะ
โดย
โดย
เดี๋ยวเพิ่นให้คำตอบมาแล้วก็จังอันนั้นก็ให้ไปคุยกับทางนั้นเนาะ แม่นบ่
ก็มาคุยอยู่พี่
ให้มาคุยอยู่พี่
โดย
เออและทางนั้นพ่อเจ้าน่ะไปคุยกับทางเฒ่าแก่อยู่บ้านอะไรน้อยน่ะให้ ให้อันน่ะ
มาเข้าอยู่พี่
พาอยู่พี่เนาะ
โดย
อ๋อ
กันแบบแม่เฒ่าเอาพาเฒ่าแก่แล้วพาแม่เฒ่า พาเมียพาพ่อเฒ่า เรามาคุยอยู่พี่ได้เฒ่าแก่ทางนี้ยอมห้ามออกหมด มาว่าอยู่พี่
อืม
เห็นหน้าเห็นตาเบิดเฒ่าแก่ในบ้านอยู่พี่พอลาม บ่ต้องเอามามากมายก็ได้เฒ่าแก่บ้านนั้นเอามาคนเดียวชื่อก็พอ
แค่มาฟังเหตุฟังผลก็พอแล้วเนาะ
โดย
อืม
แค่แบบนั้นชื่อก็พอ แต่ทางนี้ออกเบิดเฒ่าแก่ในโฮมในบ้าน
มันจะยากเนาะ
ได้
อู้น้อย อืม เอาเอาแหละเนาะมีแต่ว่าเรื่องราวนี่ บ่ฮู้ว่าสิอธิบายจังใด
โดย
มีแต่ว่ารอรุ่นทางเฒ่าแก่ในโฮมเนาะบ่เชียงก็สุดที่จะอธิบายแล้วพี่น้องว่าเฮาเป็นสะพานบุญแต่เฮาไปยุ่งเกี่ยวกับทางครอบครัวหลานมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะมีแต่ว่าเฮารอติดตามอยากให้มาอยู่เอ่อคืนสู่ดีนำกันคือเก่าหั้นแหละอันใดที่มันเคยเฮ็ดบ่ดีบ่งามมาก็ให้ปรับปรุงเอาใหม่
ได้
เนาะ อ่าเรื่องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายาย อ่าเพิ่นฮู้อยู่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าคือเว้านะเพิ่นอยากให้เป็นครอบเป็นครัว
โดย
เว้าไปก็ลูกเต้าก็ผิดกัน
โดยคือแบบแม่เฒ่านั่นเราบ่เข้าใจเราบ่ได้อยู่ในนี่เพิ่นจะเว้ากับมันบ่ถูกทางพ่อน้องกับแม่น้องอยู่พี่ก็ยังเราบ่ค่อยฮู้ปานใด
อืม
แต่เพิ่นบ่อยากเล่าคันเล่ามันเป็นแบบต้องได้แตกแยกเพิ่นก็เก็บเก็บเมียนในใจนะเพิ่นบ่อยากเล่าแต่ทางพ่อเฒ่าเล่าเราฮู้หมดว่าน้องบ่ดีนั่นนั่นนี่นะว่าเข้าข้างแต่น้องเกดดีที่แท้มันก็เสมอแล้วบ่มีไผผิดบ่มีไผถูกดอก
แม่น
ผิดมาสองคนนั่นโดย
จังมันผิดกัน
ผิดสองคนนั่นแหละเนาะ
โดยผิดมาสองคนนั่นย้อนผิดกัน
เออ มันผิดกันเนาะ
พอขึ้นในนั้นพอขึ้นผิดมาสองคนนั่นแหละ
อืม อืมเอาหั่นแหละซะเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ไปเสียงก็บ่ได้ขึ้นไปอัปเดตเบิ่งเวียกงานเด้อมื้อนี้ก็ว่ามันค่ำมาก็ค่ำแน่มื้อนี้นี่เอ้อเนาะต้มหยังซะนี่นะ
ต้มกระชุกกระชูก
กระชุก
แนวกินบ่
โดยแนวคิด
โดย จำแจวเด้ใช้มักตัวแห่นั่นแซ่บ
เออ ห่วย
จำใช้มักตัวแห่
อืมหรือว่าต้มเพี้ยต้มหยังนะ
เคี่ยวให้มันอันนั้นก่อนก็
<laughs> เออเนาะเออเอาเอาเอาละตามนั้นแล้วซะเด้อ
ได้ได้
มีแต่บ่เสียงกลับก่อนได้บาดนี้เนาะ
ได้
อ่ามื้ออื่นพุ่นละเดี๋ยวสิซื้อนมผงมาให้ทางน้องอุ้มบุญว่ากันพี่น้องเอ้ยเออเอาพอขอไม้แน่เด้อ
โดยสบายดีลูกเอ้ยให้ไปจอยพอลูกโดยอยู่ดีมีแห้ง
เด้อเด้อเอาสบายดีเด้อเอา เด้อเด้อเอา
ให้สุขภาพแข็งแรง
เป็นกำลังใจให้เนาะสองก้ำสองฝ่ายพี่น้องเอ้ยอ่าเฮาสิไปเว้าทั้งนั้นทั้งนี้ก็มันก็บ่มีผลดีหยังเนาะมีแต่ว่าให้อ่ากลับมาคืนอยู่นำกันคือเก่าหั่นแหละเอาหันกล้องมาทางนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเบิ่งเฮือนชานก่อนเนาะอ่าเฮือนชานหลังบักงามๆพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นแนวใดอันนี้เนาะเอาเอาละพี่น้องเนาะก็ยังยืนยันคือเก่าเด้อเนาะบ่เชียงก็จะบ่ขอเว้าหลายเพราะว่าอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่มอบหมายมอบงานให้นี่อ่าบ้านเฮือนชานของทางพ่อน้องแก๊สนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าบ่อยากให้พี่น้องเว้าตัดสินใจพี่น้องเอ้ยอ่าเห็นใจอ่าอกของทางผู้เชียงได้พี่น้องเนาะผู้เชียงเป็นคนซอยเป็นคนสะพานบุญแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นนี่บ่ได้ติบ่ได้หยังว่าเพิ่นก็ยังให้ดำเนินการคือเก่าคือเพิ่นซอยนี่ซอยนี่ก็ซอยให้แล้วเนาะถ้าเพิ่นสิบอกว่ายุติมันก็บ่คักปานใดเนาะอันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้โทรมาหยังบอกทางผู้เชียงเพราะเพิ่นทางผู้เชียงนี่ตัดสินใจเองอันนี้พี่น้องตามเหตุตามผลเนาะคือเพิ่นซอยนี่เพิ่นบ่ได้อันนี้เพิ่นซอยก็คือซอยไปถ้าว่าหวังอ่าผลตรวจคืนจังซี่นี่อ่ามันก็บ่แม่นว่าซอยนะพี่น้องเนาะคือซอยแล้วหวังผลประโยชน์เพิ่นฮ้องนะเนาะอันนี้ก็ให้พี่ให้น้องติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องบ้านเฮือนซานก็อย่าเพิ่งอ่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอ่าเอาเข้าใจทางบ่เสียงนำแน่เนาะพี่น้องเนาะว่าก็บ่เสียงก็สุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ก็พูดคุยแจ้งนำกันอีกติดตามเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อยนำเนาะอืมหากินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าพบพ้อกันอ่าคลิปหน้าเนาะหรือว่ามื้ออื่นพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
ไปทางไหนให้ปลอดภัยก็ขอบใจ